สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนตื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะไปโรงเรียนวันนี้พาทุกคนมาดูกิจวัตรประจำวันของพ่อจ๋านะคะนอกจากทำงานแล้วนะคะ
ว่า วัน พ่อจ๋า
ก็ช่วยทำกับข้าวทำหลายอย่างเลยค่ะกำลังคั่วปลาอยู่ค่ะปลาก็คือจัดการกับปลานะคะนี้ก็จะคั่วปลานะคะ
ตอนนี้พ่อจ๋า ครัว วัน
เก็บไว้กินค่ะ
เก็บไว้กิน
ถ้าเราคั่วปลานะคะ ก็จะทำให้ปลาอยู่ได้นานการทนุถนอมอาหารเลยค่ะนะคะ
เหมือนกับ เดี๋ยวนี้
คือถ่ายพ่อจ๋าบ่อยกว่าตัวเองอีกค่ะนี่มันช่องใครกันแน่นะเนี่ยปลานะคะก็จะปาดท้องปลาปาดหัวปาดไส้ปาดขี้ออกเกล็ดออกนะคะ
ตกลงนี่ การครัว แล้วก็เอาค่ะ
หนูก็คั่วไม่เป็นหรอกปลานะคะ
ไม่กล้าครัวค่ะ
มีแต่พ่อจ๋านี่แหละค่ะที่คั่วให้วันนี้พ่อจ๋าบอกว่าพ่อจ๋าจะเอาปลาไปทำปลาร้าไปหมักเองไปหมักไว้นะคะ
แต่ว่า วันนี้จะพา
ทุกคนไปทำปลาร้าขั้นตอนแรกกันแรกก็คั่วปลาให้เสร็จก่อนนะคะคั่วปลาเสร็จแล้วก็ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆน้ำนะคะ
ค่ะ อา
มันจะได้ไม่คาวค่ะ ไม่นั้นคาวก็จะทำให้มีกลิ่นเหม็นปลาเสร็จแล้วนะคะพ่อจ๋าก็จะล้างทำความสะอาดเขียงแล้วก็จะใช้เกลือนะคะ
จากครัว แล้วก็มี
แต่ว่าเกลือหมดค่ะ ดังนั้นก็จะเดินมาหลังบ้านม่วงของบ้านเราเองก็จะใช้เกลือนะคะ
ตรงต้นมะ และก็ค่ะ
นี่ก็เป็นเกลือที่อยู่ในถังเองค่ะเกลือบ้านเราหมดนะคะ
เวลาค่ะ
ก็จะมาเติมตรงนี้ก็จะเป็นคนมาเติมให้นะคะอันนี้เกลือค่ะห่วงนะคะว่าเกลือในถังนี้สะอาดไหมเกลือในถังนี้เก็บรักษาไว้อย่างดีเลยค่ะและบ้านเราก็กินมาทุกปีเลยจากได้เกลือแล้วนะคะ
พ่อจ๋าค่ะ ไม่ต้อง สะอาดแล้วก็ปลอดภัย ค่ะ
ก็จะกลับมาที่ station โซนเดิมมุมเดิมนะคะ
ที่
ตรงที่ล้างจานโรยเกลือนะคะ
จะ
ทาเกลือค่ะ แล้วก็หมักด้วยเกลือล้างด้วยเกลือปลาล้างปลาหรือว่าทาเกลือโรยเกลือนะคะ
คือการหมัก
เป็นขั้นตอน basic การทำความสะอาดปลาเลยค่ะ
ของสิ
จะทำให้ปลาไม่คาวด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติอื่นด้วยแต่จำไม่ได้อันนี้ไม่ได้ล้างนะคะคลุกให้มันเข้ากันค่ะ
แต่
คนว่ากันว่าเกลือสามารถทำเป็นการถนอมอาหารได้ด้วย
คุณ
เพราะว่าเป็นโซเดียมอาหารอยู่ได้นานถามนะคะว่าเอาความรู้มาจากตอบก็คือดูหนังเยอะค่ะ
ทำให้ ไหน
จะเอากระปุกนะคะ กระปุกเหมือนโหลเลยค่ะ จะเอาปลาที่หมักเกลือนะคะ
ค่ะ
มาใส่ย้ำนะคะ นี่เป็นขั้นตอนแรกต้องหมักทิ้งไว้แต่ละขั้นตอนนะคะ
คือ
ไม่ใช่แบบทำวันเดียวหมักวันเดียวใส่ทุกอย่างวันเดียวไม่ใช่ค่ะทำเองนะคะ
ปลาละ
ก็ต้องแบบปล่อยไว้มีทีละขั้นตอนค่ะทำแต่ละวันไม่เหมือนกันปลาใหญ่กว่าโหลอีกค่ะ
ค่ะ
แทบใส่ไม่ได้จำเป็นต้องใส่โหลพลาสติกก็ได้ค่ะ
ไม่
แต่ใส่โหลแก้วก็ได้นะคะ หรือใส่ถังก็แนะนำให้ใส่อะไรเป็นพลาสติกก็จะดีเหมือนกันค่ะใส่โหลแก้วนะคะ
แต่ได้ เพราะถ้าใส่
ก็ต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัยจะกลัวเด็กไปจับไปเล่นนี้กลัวไก่ค่ะ
บ้านอื่นก็ บ้าน
คือไก่มาเตะขวดโหลแก้วไหมคะ
เชื่อ
ไก่ปีนเข้ามาไม่รู้ว่าเข้ามาได้ไงปีนโหลแก้วนะคะ
ปี
แล้วก็เขี่ยโหลแก้วจนตกเลยค่ะ คือก็ตั้งไว้ไม่ดีด้วยแหละจบเกมค่ะ
ได้ค่ะ
กินจากเอาใส่โหลเสร็จแล้วนะคะ ใส่กระปุกเสร็จแล้วก็จะล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยไม่ชื้นไม่แห้งนะเก็บไว้ในตู้กับข้าวก็ได้ค่ะ
นะคะ
เป็นขั้นตอนแรกของการทำปลาร้านะคะ เหมือนกับปลูกข้าววันนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินเลยค่ะ มันก็ต้องรอปลายปีประมาณพ่อจ๋าว่าพ่อจ๋าอยากนึ่งปลานะคะ
ประมาณนี้
ไปเอาปลาในถุงในตู้เย็นมาปลาเยอะเลยปลานั้นนะคะ
แต่ว่าค่ะ
แข็งป๊อกเลยค่ะ ดังนั้นก็ต้องแช่น้ำไว้ก็จะมาผักสวนครัวของพ่อจ๋าเองเก็บใบตองไปรองซึ้งนะคะก็มาเก็บผักด้วยค่ะ
จากก็ มาค่ะ ก็
ไปนึ่งกับปลานะคะก็เป็นสวนผักพ่อจ๋าเองค่ะล้อมไว้อย่างดีไม่ล้อมไม่ได้ค่ะ
นี่
ไก่บินเข้าไปจิกปลูกใบแมงลักปลูกใบกะเพรานะคะ
ก่อนหมด
ไก่จิกหมดเลยค่ะ ส่วนใบกะเพรามันก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ก็ตายที่มันชอบนะคะ
ส่วนที่เอ
มันชอบจิกใบแมงลักมั่งเลยค่ะ ชอบเขี่ยมันก็เลยตายประมาณนะคะ
แข้งนี้
ดกมากเลยค่ะ หรือว่ามะเขือพวงดกมากกินน้ำพริกกะปิมากเลยค่ะเก็บผักสวนครัวเสร็จแล้วนะคะ
แล้วอยาก ค่ะ
ก็จะมาจัดการกับปลาโอ้ยได้กินบ่เนาะแข็งป๊อเลยค่ะ
ปลา
ไม่รู้ว่าจะละลายตอนไหน คือไม่มีท่าทีว่าจะละลายคือแบบตู้เย็นเรานะคะ
เลย
เป็นตู้เย็นที่แบบแข็งเร็วมากเย็นเร็วมากเลยนะคะ ใส่แป๊บเดียวแข็งบล็อกเลย ส่วนอาหารอะไรที่ใส่ช่องฟรีซนี่ดูไม่ได้จะเอามาทำอาหารนะคะ
คือไม่ได้
ก็ต้องเอามาปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีบัวเอามาได้ดั่งใจเราก็จะมาทำเลยไม่ได้ค่ะ
ถ้าเอา
ไม่จีแข็งค่ะดูสิคะ
ว่ามัน
เอามีดงัดก็ไม่รู้ว่าจะออกไหมจะได้กินง่ายไหมตอนเดือนธันวาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ
อากาศ บรรยายนะ
ยายตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าอะไรอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยมานั่งอยู่ที่เตียงแค่หลังบ้านค่ะนี่นะคะจำยายไว้ผู้นี้นะคะ
อยู่
อดข้าวได้แต่อดหมากกับพลูไม่ได้ถ้าไม่ได้กินหมากกับพลูหรือว่าหมากกับพลูหมดนี่เคี้ยวเคี้ยวเขาบ่กินเองค่ะ
ยายนะคะ
เขาบ่กินก็ได้แต่ขอให้ได้กินก็จะมาปลุกการ์ตูนนะคะการ์ตูนกับมะปางยังไม่ตื่นเลยค่ะ
แล้วมา
นอนกินบ้านกินเมืองวันนี้มะปางต้องไปโรงเรียนยังไม่ตื่นเลยตื่นสายนะคะก็ตื่นแล้วนะคะ
บ้านนี้ ก็
ตื่นตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยก็มานั่งรับลมรับบรรยากาศดีๆ
แล้วก็
ค่ะ นั่งยิ้มแฉ่มอยู่คนเดียวว่าจะทำเสร็จหรือได้กินตอนไหนนะคะ
ไม่รู้
ก็ต้องรอต่อไปหนูก็จะมาปั่นผ้าซักผ้าค่ะระหว่างนี้ก็จะเล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนตาก็อายุประมาณ 70 กว่าก็ 80 กว่าแล้ว
ตอนนี้ค่ะ
ตั้งแต่หนูเกิดมาก็เห็นตาทำนู่นทำนี่นะคะตาก็จะทำงานเป็นนายห้อยค่ะ
สมัยหนุ่มๆ
ตาเป็นถึงนายห้อยเลยนะคือนายหน้าขายวัวซื้อวัวประมาณนี้อาชีพนี้ตาก็ทำตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะคะก่อนไม่มีรถค่ะต้องเดินเอาเล่าเรื่องนี้ต่อคอมเมนต์นะคะ
ในห้อยก็ค่ะ ค่ะ ไหม ถ้าอยากให้
เดี๋ยวจะมาเล่าต่อ EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็